โอเค เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นมั้งวงเล็บมั้ง เดี๋ยวกูลองดูอ่ะเดี๋ยวกูลองเลื่อนจอดูก่อน โทรศัพท์กูหาย นี่
ถ้าถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดพันแล้วมันแบบไม่ค่อยได้พี่ตั้งเป็นเก้าพันเลยก็ได้
<laughs> เออลองดูก่อน
แต่ถ้าเก้าพันแบบมันดูแบบเหมือนกระตุกนิดๆหน่อยๆก็หมื่นหนึ่งเลย หนึ่งหมื่นถ้วนอ่ะ
test ก่อน test ก่อน test หนึ่งสองสามวันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่ได้อะ lag อะ lag มากอะ
แหลกอะ
อืม
ยังไงพี่ก็ต้องไปดูเขาอะ ผมกู แต่ที่ผมดูความลื่นเน็ตน่าจะเกี่ยว
เนี่ยแดงเชียว
ว่า
แต่กูตั้งเอาพูดเป็นตั้งไว้เลยดีกว่า ลองเป็นหมื่นไปดิ หน่วยสิบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อืมโอเค อุ้ย กระโดดหิน
พี่ใช้พี่ใช้ ซี พี ยู หรือการ์ดจอ stream
ใช่ใช้สิใช้การ์ดจออยู่
พี่ลองเปลี่ยนไปใช้ ซี พี ยู
ดูก่อนว่าการ์ด ซี พี ยู ทำงานอยู่หกอยู่สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า
ตอน อะไร เพราะตอนผมไปใช้ stream ผมใช้การ์ดจอของ ซี พี ยู ไม่ใช้ ซี พี ยู stream คือมันลื่นมากเลย ลื่นกว่าการ์ดจอผมใช้อีก
จริงปะ
อืมอืมเออการ์ดจอเท่ากับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์